เตี๋ยวแต่ว่าจะผ่าแตงโมก่อน จะผ่าแตงโมก็จะ ซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วแต่ว่าจะมาอยากกินแตงโมสตรอเบอรี่วันหลังก่อนนะ <laughs> โซเป็นย่อยๆ <laughs> จะมาผ่าแตงโม เขาว่าเก็บคอนะ เก็บคอให้กินไอติมมันจะหายเร็วนะคะได้ช่วงเนี่ยเมื่อคืนนี้คอเก็บ แฟนก็ไอติมมาให้กินบ้านเราเด็กๆไม่กินใช่ไหมแต่ที่นี่เขาให้กินไอติมเลย เมียเก็บคอลงมาเอาไอติมให้อ๋อ จะทำร้ายฉันเหรอเนี่ย <laughs> ไม่ใช่มันแบบว่า มันความเย็นมันจะทำให้หายเร็วค่ะ ก็จริงนะ เมื่อวานนี้เจ็บมากแต่วันนี้ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ละแต่รู้สึกว่าคอก็ยังไม่ค่อยดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ใกล้จะปีใหม่บ้านเราแล้วเนาะเราก็จะแบบว่า จะต้มก๋วยเตี๋ยวกับแฟนสองคนแต่ก่อนที่จะกินก๋วยเตี๋ยวเราก็จะมาผัดแตงโมไว้ตู้เย็นนิดนึงก่อน ใช่ไหมล่ะ ว่ามันเย็นมันนั่นไหมพาให้ดูบ่อยแล้วเนาะพูดถึงแตงโมแตงโมแตงโมแม่โชค แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมไม่ใช่แตงโมกินตลาดนะ <laughs> แตงโมแม่โชคอาเชตึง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 สงกรานต์วันนี้เป็นวันสงกรานต์พวกเราก็มารำวง รำวงรำวงรำวงเอ้า รำวงก็ซื้อมา ให้มาลัยมารำวงไหนเอา <laughs> เอาลำวงลำวงลำวง ลำวงเกี่ยวไปเกี่ยวมาใครสวยก็ผู้ชายไปโค้งบ่อยเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนนะ <laughs> ใครใครงามผู้ชายก็จ้องไปคล้องบ่อยลำบ่อยไง เพศโชคนี้ก็ถ้าเป็นนะลำเนาะก็นั่งอยู่นั่นแหละไม่มีใครมาโค้ง <laughs> ตอนนี้ก็ไม่แน่เนาะ เราก็เอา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 เงินคล้องคอเยอะๆหน่อย คล้องเองอะคล้องเองสมัยนี้เนาะ ก็จะว่าไปเนาะโอเคเราจะมาผ่าแตงโมให้ดูว่ามันเย็นหรือเปล่าเนาะ โอ้ยเบาหลายมันก็จะเป็นสาวความยาวสาวความยืดไปยาวอีก ผ่าแตงโมแล้วก็สิพาอยู่ไกลๆดูไกลๆนะคะอย่าดูไกลเลยดูใกล้บ่อยอย่า นี่คือจอมยุทธแล้ว จอมยุทธนี่ มวยไทยนั่นนี่ นี่โอ้แตงโมงามโอ้ย งามอีหลีคือว่าจะซื้อมาสองหน่วยเนี่ยมันก็ซื้อมาสองงามอีกกินแป๊บเดียวได้เนี่ยเนี่ยโอ้ยมือไปซื้ออีกบ่เนี่ย เห็นไหมสวยไหมคะแตงโมงามค่ะมาผ่าแตงโมให้ดูเฉยๆมาผ่า ผ่านผ่านนิดนึงเพราะว่าหลังจากกินน้ำซุปแล้วเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเส้นแต่แซ่บเส้นไว้แล้วนะคะ อันนี้ทำให้ดูบ่อย เอ๊ะแต่ทำให้ดูบ่อย ก็ทำให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะ <laughs> มาเซลแตงโมเออ เอามาดูตอน หวานหวานแตงโมหวาน อืม หม้อเฉยๆเนาะให้ดูผ่าแตงโมสวยกินง่ายๆปรุงแบบ ให้แฟนกินด้วยค่ะ ใส่ซีอิ๊วซอสสีเขียวแล้วก็เรียกกับซีอิ๊วขาวลงไป เพราะว่าน้ำซุปมันได้แล้วไง อืมนี่ค่ะ มันเป็นเนื้อเปื่อยนะ เรากินคนละถ้วยจบ นี่ค่ะ ง่ายๆเลย นี่ค่ะเนื้อเปื่อยกินคนละไม่กี่ชิ้น ส่วนมากก็ต้มแล้วเอาไปฝากลูกซะมากกว่านะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวแม่โชคก็ง่ายๆเลยจ้ะ เป็นก็ไม่ปรุงด้วยกับผัวแล้วตัวเองไปใส่พริกข้างนอกเอาไงค่ะ อันนี้ผัวตักได้เลยนะคะ เพราะว่าแม่โชคง่ายแฟนของเขาด้วยแหละ ไม่เกี่ยวกับแม่โชคบางคนก็บอกให้ถ่ายดู แต่อาหารเขาก็ไม่มีอะไรเราคิดว่า ไม่ชอบถ่ายอาหารบ้านเรามากกว่าเพราะตัวเองทำเอง น้ำน้ำต้มเนื้อน่ะ แต่ว่าแยกไว้ น้ำซุป